เรียนท่านคณะกรรมการแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงชลันดาบุษามงคล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง การเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านคะ ก่อนที่ดิฉันจะกล่าวถึงการเป็นพลเมืองที่ดีของชาติจะต้องปฏิบัติอย่างไร ดิฉันขอกล่าวถึงนิยามของคำว่าพลเมืองก่อนนะคะ พลเมืองหมายถึงหมู่คนที่เป็นของประเทศใดประเทศหนึ่งคำว่าพลเมือง แปลว่ากำลังของเมือง กล่าวคือ คนทั้งหมดซึ่งเป็นกำลังของประเทศ ทั้งในทางเศรษฐกิจ ทางทหาร และอำนาจการต่อรองกับประเทศอื่น เมื่อเราทราบความหมายของคำว่าพลเมืองแล้ว เราจะปฏิบัติตนอย่างไรให้เป็นพลเมืองที่ดีได้ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านคะ การเป็นพลเมืองที่ดีของชาตินั้นไม่ยากเลย อันดับแรกต้องเริ่มจากตัวเราก่อน ดิฉันมีหลักง่ายๆที่เป็นแนวทางในการเป็นพลเมืองดี คือต้องเป็นผู้มีประชาธิปไตยในตนเอง คำว่าประชาธิปไตย คือการอยู่ร่วมกันของสมาชิกในสังคม หมายถึงรูปแบบพฤติกรรมมนุษย์ที่สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตย เป็นการปกครองที่ประชาชนมีอำนาจ และมีส่วนร่วมในการปกครองตนเอง ฉะนั้นมนุษย์ทุกคนหรือบุคคลทุกคนจะอยู่ร่วมกันในสังคมได้ จะต้องรู้จักปรับตนเอง ให้รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ก็จะทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข อีกประการหนึ่งที่จะบ่งบอกถึงการเป็นพลเมืองดีคือ การเป็นคนดีคำว่าคนดีในที่นี้ หมายถึงการเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรม ตามหลักศีลธรรม และค่านิยมที่ดีงามในสังคม ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านคะ การเป็นพลเมืองที่ดีหรือคนดีในสังคมประชาธิปไตยนั้น หมายถึงการเป็นพลเมืองที่มีหลักการดำเนินชีวิตที่มีคุณธรรมจริยธรรม และมีบทบาทหน้าที่ในการกระทำที่มีคุณลักษณะทางประชาธิปไตย เป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการดำเนินชีวิต คุณธรรมเป็นหลักหรือแนวทางในการดำเนินชีวิต ที่จะทำให้เราเป็นพลเมืองดี และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข คุณธรรมในการอยู่ร่วมกันที่ควรศึกษาและนำไปปฏิบัติคือ 1. คารวะธรรม คือการเคารพในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เคารพในสิทธิ เสรีภาพ และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น 2. สามัคคีธรรม คือ เห็นคุณค่าของการร่วมมือร่วมใจกัน มีความเสียสละ 3. ปัญญาธรรม คือ การเข้าใจซึ่งกันและกัน ในการเป็นผู้นำและผู้ตาม รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เราเป็นสมาชิกในสังคม ไม่ว่าจะสังคมระดับหมู่บ้าน อำเภอ จังหวัด หรือประเทศก็ตาม เราควรยึดมั่นในหลักธรรมของการอยู่ร่วมกัน เราจะได้เป็นสมาชิกที่ดีในสังคม ได้รับการยกย่องจากผู้อื่น เราเป็นพลเมืองดี อันจะส่งผลให้สังคมของเรามีความเจริญก้าวหน้า และสงบสุข เมื่อเราปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีได้แล้ว ความสำคัญของการเป็นพลเมืองที่ดีคือทำให้สังคมและประเทศชาติ มีการพัฒนาอย่างมั่นคง เกิดความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ ทำให้สังคม มีความเป็นระเบียบ สงบเรียบร้อย สมาชิกทุกคนในสังคม ได้รับสิทธิ หน้าที่ เสรีภาพ จากกฎหมายความเท่าเทียมกัน เกิดความเป็นธรรมในสังคม สมาชิกทุกคนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีน้ำใจต่อกัน ถ้าบุคคลทุกคนสามารถปฏิบัติตนได้อย่างที่ดิฉันกล่าวมาข้างต้นแล้วนั้นแล้วก็ บุคคลทุกคนสามารถเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติได้อย่างสมบูรณ์ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านคะ การสร้างคนโดยเฉพาะที่เป็นเยาวชนของแผ่นดินไทย ให้เกิดความรัก ความสามัคคี และจิตสำนึก ในหน้าที่ของการเป็นพลเมืองที่ดีนั้นไม่ยากเลย เป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคน ที่จะต้องร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาประเทศ ให้ประเทศมีแต่คนดี และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ดิฉันก็เป็นประชาชนคนหนึ่งของประเทศ ซึ่งเป็นวัยที่อยู่ในช่วงที่เรียกว่า เยาวชนที่นับถือระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ดิฉันจะดำรงตนให้อยู่ในหลักคุณธรรมของการเป็นพลเมืองดี และจะช่วยปลูกฝังให้เยาวชนรุ่นหลัง ได้ปฏิบัติตนเป็นคนดี ดิฉันขอสัญญา ขอบคุณค่ะ